เอาจอดเล่นๆตก
เออระวังระวัง
ระวังระวังขาระวังขา
อ่ะ
สวัสดีครับอยู่กับ P&P ล้อเหล็กซิ่งครับ
เพิ่งไถรอบสองเสร็จเมื่อกี้นี่
ครับคลิปนี้ต้องรบกวนอาจารย์เทียนศักดิ์ครับ อาจารย์เทียนศักดิ์หรือลุงจักรครับนี่ครับคูบูต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับนี่ครับ นี่เลยครับ มิตซูขึ้นไม่ได้ครับ รถนายช่างครับ
เอาน้ำออก ลงกับบ้าน
โอ้หมดเท่าไหร่นี่ หมดเดิมนี่
หลายอยู่ครับ
ทำอะไรงั้น เอาใกล้เลยวะ เฮ้ย <laughs> โอ้ยแมนคล่องคล่องแล้วก็นี่อย่างนี้ เดี๋ยว ไหนเรามีที่คล้องไหม
อืม
นี่ดิ
ดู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 ของตัวไหน
ใส่ข้างล่างเลย
เดี๋ยวเอานี่ก็ได้มั้ง
ฝนตกครับชั่วโมงกว่าแล้วครับยังไม่หยุดครับชั่วโมงกว่าแล้วเนาะ ยังไม่หยุดเลยครับเนี่ย
ชั่วโมงกว่า จับอยู่นอก
หลังจากที่ไม่ตกมาสองสามวันครับ ซัดชั่วโมงกว่าเลย พอดีให้ช่างมา ทำกระท่อมครับ ขากลับออกไม่ได้ครับงานเข้าเลยครับ
ได้ยังคล้องยัง
เบาๆเด้อเบาๆ เบาเบาลูกจักรเบา เบาเบา ไป เดี๋ยวครับเดี๋ยวดับครับ อีกอีก ไปเลยไปเลยยาวเลย ไปอีกไปอีกขึ้นเลยขึ้นไปเลย นี่ครับคันนู้น คันนู้นขึ้นไม่ได้ครับเอาขึ้นไม่ได้ครับล้อฟรีทั้งคู่เลยครับ สุดท้ายก็ต้องพึ่ง รถไถเลยครับ
ใจนอนคิดเท่านี้เลย
ใช้เกียร์เต่า
เรียบร้อยมากครับง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยนิดเดียวครับ แรงเหลือเฟือครับคูโบต้าครับ นี่ครับ ครูเทียนครับครูเทียน มีทั้งรถไถรถเกี่ยวครับเหลือแมคโครกับรถดัมครับกำลังจะตามมา แต่จะกินรวบหมดเลยครับบ้านกรวดทั้งบ้านกรวดเสียตีนก็เสียตีนเถอะ กินหมดครับ
นั่นแหละดู นี่เป็นอย่างนี้ ใส่ถุงเหมือนเดิมเนาะ
ใส่ถุงใส่ถุง
เก็บ
นี่นี่ลองอันนี้ก่อนนะ
จะได้เก็บ นะ
ใส่เลยใส่ถุงดีกว่า
ใส่ถุงดีกว่า
ยกขนาดนั้นใส่ถุงเลยเออ
ก็ไปพี่เอาถุง โอ้ย
อันนี้อันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับรุ่นหลักรั้วนะครับหลักรั้วถ่วงนะครับเพื่ออะไรครับถ่วงถ่วงเพื่ออะไรฮะ
ให้ ฐานมันกินดิน
ผานมันกินดินอ่าแล้วปรับปรับไม่ได้นะครับปรับปรับระบบมันไม่ได้เหรอครับหรือยังไง
มากกว่าเก่า คือดินมันแข็งฝนไม่ตก
อ๋ออันนี้ต้องโทษฝนแล้วนะครับฝนไม่ตกก็เลยต้องใช้ระบบนี้ครับนี่ไทยทำนะครับ
ฝนไม่ ช่วง
ถ่วงเอา
เอาเสร็จแล้ว
โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากลุงจักรมาไม่ได้ลุงจักรแย่เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณคูโบต้าคันนี้ด้วยครับ
มาทำอะไร